เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดอุตรดิตถ์
ภาษาลับแลถือว่าเป็นเอกลักษณ์
มีภาษา ท้องถิ่นของตัวเอง
แต่จริงๆอุตรดิตถ์มันก็ใกล้สุโขทัยอะนะ
มีประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น ที่น่าสนใจ ประวัติเมืองลับแล ซึ่งสืบทอดกันมายาวนาน มีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย อาหารท้องถิ่นก็คือข้าวพันผักลับแล ข้าวแคบลับแล ซึ่งก็เป็นที่น่าสนใจของนักท่องเที่ยว อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์คือการทอผ้า ของชุมชนลับแล ซึ่งทอจากกี่ใช้วัสดุท้องถิ่น สวยงามนะคะเราเรียกว่าผ้าซิ่นลับแลลายมุกจกไหมประดิษฐ์นะคะ